สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆเข้าครัวกันนะคะ พาเด็กๆหัดทำงานบ้านกันค่ะทุกคน วุ่นวายไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ วุ่นวายแน่นอนค่ะ พาเด็กๆมารวมตัวกันแบบนี้คงไม่ต้องพูดถึงความวุ่นวายนะคะ วุ่นวายแน่นอนจ้ะทุกคน หลังจากล้างถ้วยเสร็จแล้วก็มาให้หัดนึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ ใส่น้ำหม้อนึ่งข้าวเท่าไหร่ แล้วก็ตักข้าวใส่หวดข้าวยังไงอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากเอาข้าวใส่หวดเสร็จแล้วก็ต้องล้างน้ำ แล้วก็ต้องสะเด็ดน้ำด้วยนะคะ ถึงจะเอาไปใส่หม้อนึ่งข้าวได้ค่ะทุกคน ถ้าเด็กๆได้เข้าครัวเด็กๆก็จะชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าได้ทำนู่นทำนี่เด็กๆก็จะชอบค่ะ แต่ทั้งสนุกทั้งวุ่นวายนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าครัวคุณแม่ก็จะวุ่นวายมากๆเลยค่ะ แต่เด็กๆเขาจะสนุกกันมากเลยค่ะ ส่วนพี่สาวก็รอทำไข่เจียวนะคะ อยู่อีกด้านหนึ่งค่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ที่มีเตาแก๊สนะคะ พี่สาวเขาจะรอทำไข่เจียวอยู่ทางโน้นค่ะ ทางนี้เขาก็เตรียมนึ่งข้าวกันค่ะ พี่ภูมิกับน้องพีมเองนะคะ แบ่งหน้าที่กันให้แล้วค่ะ พี่ภูมิกับน้องพีมก็มานึ่งข้าว ส่วนพี่พลอยก็จะไปทำไข่เจียวอีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่พลอยก็กำลังเตาะไข่เจียว แล้วก็ปรุงไข่เจียวนั่นเองนะคะ เตรียมเอาลงกระทะค่ะ สนุกสนานกันมากเลยค่ะ เฮฮากันมากเลยค่ะ คุณแม่นี่ปวดหัวตึงเลยจ้า วุ่นวายสุดๆ
กระทะ กระทะ อย่าเปิดน้ำ อย่าเปิดหยดน้ำสิ
ให้น้ำแห้งก่อนแล้วก็ให้เอาไปใส่หม้อ
กระทะอันนี้
เออ
น้ำมันแห้งเหรอ
รอให้น้ำแห้งก่อน
น้ำแห้งเหรอ เอาให้น้ำ อย่าเปิด เฮ้ย
เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ
อันนี้เทอันนี้ อยู่ไป อยากใส่เหรอ
ปิดเลย เออ นั่นแหละ เยี่ยม
เยี่ยม ไข่แดงออกใช่ไหม
มาถึงเวอร์ชั่นพี่พลอยค่ะ พี่พลอยเตรียมไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงหม้อกระทะเลยจ้า พี่พลอยมีหน้าที่ทำไข่เจียวนะคะ ส่วนพี่ภูมิกับน้องพีมมีหน้าที่ล้างจานแล้วก็นึ่งข้าวนั่นเองนะคะ พี่พลอยกลับด้านไข่เลยจ้า กลับด้านไข่เลยดู ก็ถือว่าโอเคนะคะ ส่วนน้องก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ เห็นพี่ทำไข่เจียวอยู่ก็รีบวิ่งมาช่วยเลยจ้า ส่วนข้าวเหนียวอีแม่ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ อีแม่ก็จะไปตักข้าวเหนียวใส่กล่องของเรานะคะ ตักข้าวเหนียวใส่กล่องเลยจ้า แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ นี่จ้า กว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะ วุ่นวายสุดๆ เลยค่ะทุกคน ปะ พร้อมกินกันแล้วจ้ะ กินเลย